อืม
ไม่เหมือนเจอึ้งจริงอึ้งอยู่แม่กูทำไม่อร่อยแบบเนี้ย
ทุกคนดู มีใครบางคนไปเอามาเพิ่ม ก็สวัสดีเพื่อนที่น่ารักนะครับ ตอนนี้คุณรับชมช่อง Scot.dotdat นะครับ วันนี้นะครับเรามาทำอะไรพัน
เรามาเทศกาลกินเจที่จังหวัดปัตตานี
อืมเดี๋ยวไปว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงเนี่ยเราติดตามกันเลยดีกว่าครับผม
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวจังหวัดปัตตานีกันนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงไป
อ่ะ
ก็คือ วันนี้ไม่มีทรายกับนีอามาก็คือเงาเงา
<laughs> ก็มากันสองคน
เรามากันสองคน
โอเคจ้า
ธูปเทียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้กันข้างใน
โอเค เมื่อกี้เขาว่าไงนะพัน
เมื่อกี้เขาบอกว่าให้มาไหว้เทวดาฟ้าดินก่อนตรงนี้
อ๋อตรงนู้นอ่ะโอเคไป
โอเคค่ะ ระวังรถ
<laughs>
ลูกค้ามาต้องจุดเทียนก่อนนะคะ
อืม
อ่ะเทียนไม่ติด
<laughs>
ก็คือ อ้าว อุ้ยทำไมไม่ติดอ่ะ
ล่าสุด
ล่าสุดทำบาปทำไว้เยอะแล้วอ่ะ
แต่เทียนไม่ติดไม่ลมไงลม
ลม ถ้าเกิดไม่ติดแบบนี้เราก็
ก็อะไรนะ
เราก็เหมือนได้จุดนำแสงสว่างแล้วนะคะ ไม่เป็นไร
โอ้
เขาปักห้าดอกเห็น เข้าตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามนะคะเขาบอกให้ปักห้าดอกเราก็ปักห้าดอกเมื่อกี้นี่เขาไม่ได้บอก
เออ <laughs> เออ
เฮ้ยขนาดมาแบบเป็นลูกเจ้าแม่นะ ยังไม่รู้เลย
<laughs>
มาระวังรถด้วยนะ
กลับไปปักข้างในต่อ นะครับ เอา อ๋ออีกจุดหนึ่งอ่ะ ก็คือไม่โฟกัส เขาก็จะมีบอกจุดหมดเลยเนาะที่จุดเทียนเนี่ยว่าจุดหนึ่งจุดสองจุดสามเรียงไป แต่ละจุดเขาจะจุด เขาจะจุดเทียนกี่กี่เล่มนะ
เอออยากอยากละสอง
จุดละสองเหรอ อ๋อ
ทำไมปั๊มเทียนไม่
<laughs>
เรามาทุกช่วงเทศกาลกินเจคนจะเยอะอยู่เหมือนกัน
อืม
ไปไหม เดี๋ยวมันจะมีด้านหลังด้วย
แต่โอเคด้านหลังมันคืออะไรอ่ะ
เป็นศาลเหมือนกัน เข้ามาแล้วรู้สึกสงบ
อืมมันก็จะเงียบๆหน่อยนะ
มาปัตตานีนะคะ ก็ต้องมาไหว้ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนะคะ ถ้าใครยังไม่มาไหว้นี่ถือว่ายังมาไม่ถึงปัตตานีนะคะ
ใช่
แล้วก็มีที่ไหนอีก อยากไปได้เหมือนกันนะ
อืมวัดวัดซีกลางวัดช่างให้ก็อยากไปอยู่นะ
อยากไปมัสยิดกลาง เออคราวหน้าไปวัดช้างให้นะ
อืม
น่าไปอยู่นะ
เนี่ยถ้ามาปัตตานีเราต้องมาแบบเรียนรู้สามวัฒนธรรมอ่ะเนาะทั้งไทยครบทุกที่ไทยมุสลิมจีน
แล้วก็เขาบอกว่าอีกอย่างหนึ่งถ้าเข้ามาที่ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวเนี่ยก็คืออย่าเหยียบคานด้านหน้าเขาเรียกอะไรล่ะ ประตูด้านหน้าที่เป็นในนั้นอะเพราะว่าห้ามเหยียบ
อ๋อ จริงเหรออืม
เพราะว่ามันไม่ดี
มันไม่ดีเหรออืมเดี๋ยวจะขึ้นอินเสิร์ตให้นะครับเป็นยังไง
ใช่แล้ว
<laughs> ฝากถึงทุกคนที่ยังดูคลิปอยู่นะครับคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยชัดมากนะครับเพราะใช้กล้องโทรศัพท์มือถือถ่ายนะ
ใช่ ช่วยดูดูให้เราได้ซื้อโกโปรนะคะ
ตัวเปล่าโอ้โห นี่จะเป็นจุดสุดท้ายแล้วเนาะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปจุดธูปกันเดี๋ยวแม่จุดธูปให้แล้วก็ไปขอพรกันเลย
โอเค อ่า
นี่คือเจ้าแม่สมุทรนะคะ ใครที่ทำมาค้าขายเกี่ยวกับการประมงหรือว่าเกี่ยวกับทะเลนะคะ ให้มาไหว้เจ้าแม่ขอพรเจ้าแม่ได้ที่นี่
อืม อืม นี่คือเจ้าแม่สมุทรนะครับสำหรับคนที่ทำประมงเนาะ เป็นไต่เรือเป็นชาวประมงก็มาขอพรได้นะครับผม ก็ฝากถึงทุกๆคนนะครับที่จะมาไหว้ที่ศาลเจ้าแม่นะครับก็ แนะนำว่าใส่แมสมาป้องกันโควิดแล้วก็ป้องกัน <laughs> กลิ่นธูปเทียนด้วยนะครับเพราะว่า เข้าตาน้ำหูน้ำตาไหลได้นะครับ อันนี้มันหมายความว่าไงที่
อันนี้เป็นเหมือนกับแบบให้เราอธิษฐานในใจแล้วก็หรือคว่ำหรือหงายอะไรแบบนั้นแหละให้เราอธิษฐานในใจแล้วว่าเออให้
อ๋อ อยากให้มันคว่ำหรือมันหงาย
ให้แบบนี้เออถ้าเกิด ตามว่าเออถ้าเราเหมือนกับแบบอยากให้ได้งานใช่ไหมให้คว่ำทั้งคู่นะเออถ้าเกิดเราเสี่ยงไปก็คว่ำทั้งคู่ก็คือว่าเรามีสิทธิ์อะไรแบบนั้นแหละ
แล้วแต่ว่าเราอยากให้มันเป็นแบบไหนอ่ะอ๋อ
ใช่คว่ำหงายอะไรแบบนั้นแหละ
อืม
กันนะคะ
เสียงเซียมซีใช่ไหม
ใช่ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากต้องมาเสี่ยงกันนะ
นี่ครับของพันได้เบอร์สี่ห้าเป็นไงบ้างสี่ห้าดีไหม
ดีมากก็คือ
อ่านให้ฟังได้ไหมว่าอะไร
โอ้ย อ่านได้เหรอ
<laughs>
ถามทางสิ่งใดคงสำเร็จถามหาลาภได้ผลมีผู้อุดหนุนถามเด็กป่วยไข้จะหายถามค้าถามค้าขายมีกำไร
อืม
อ่ะ
เก็บ อ่าตอนนี้เราก็ได้เสี่ยงเซียมซีไปที่เรียบร้อยนะครับช่วงเทศกาลกินเจนะครับก็จะเริ่มประมาณห้าโมงนะครับตอนนี้ก็เริ่มแล้วใช่ไหมพัน
ใช่
โอเคตอนนี้คุณก็น่าจะเริ่มโอ้คนเริ่มมาเยอะแหละ
เออไป
เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวรถมา นี่วันที่เท่าไหร่วะ
พรุ่งนี้วันที่
ยี่สิบหกอะ
ยี่สิบ
ยี่สิบหก
ไม่นะ วันยี่สิบหกก็หรอพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ยี่สิบหกก็คือเขาจะมีการส่งเจกันนะคะ
อืม ส่งเจนี่คืออะไรอะความหมายคืออะไร
เจเกี่ยวกับแบบเรากินเจเสร็จแล้วนะอะไรแบบนั้นแบบเออนั่นนะ
อ๋อก็จะเข้าสู่สภาพปกติเหรอ
ใช่ก็ส่งเจเหมือนกับเรากินเจสำเร็จแล้วนะเก้าวันเลยแบบนั้น
อ๋อแล้วดูนะทุกคนดูคนต่อแถวแบบ โอ้ my god
เดี๋ยวก่อนค่ะอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งนะ
ถึงจะแบบอุ๊ยถึงจะโควิดจะหายไปแบบ ไม่เท่าไหร่แล้วเราก็ต้อง ป้องกันนะคะ
ทุกคนคนเยอะมาก
โรงเจนี่ก็เหมือนกับการให้ทานคนนะคะแบบคนที่แบบ อยากทำบุญอะไรแบบนั้นก็เออมาทำที่นี่เอาใส่ใส่ตังค์เท่าไหร่ก็ได้แล้วก็เราก็มากินได้แบบนี้
อืม อ๋อ โรงทานใช่ไหม คือเอาถาดเปิดเพื่อน
กูต้องใส่ให้มึงด้วยใช่ปะ
เออแล้วกูถือก็ได้มึงใส่ให้กูอ่ะ
เออเออได้
อ่า
ขอโทษนะขอโทษนะค่ะ อุ้ย
<laughs>
เอาเยอะปะ
อ่าได้แล้วพอแล้วพอแล้ว อ่าโอเค
เอาใส่อ่ะ เอาข้าวต้มยำข้าวดีกว่า
อืม
นี่เนาะ
ได้พอแล้ว
มีผัดเปรี้ยวหวานมีอะไรเยอะ ก็แบบอาหารที่นี่อร่อยมากเลย
อืมอร่อยนะ อืม
อืม ทำไม่เหมือนอาหารเจอะ
ไม่เหมือนอาหารเจเนอะ
เหมือนแบบอาหารปกติอะแต่มันคืออาหารเจ
อ๋อมีอะไรแนะนำบ้างของพันมีอะไรบ้าง
พอพอมันกินแล้วอันนี้ชาอะไรนะ พะแนงเอ้ยพะแนงปะ
มะแนงเหรอ
อะไรวะใช่คั่วกลิ้งไหมอะ
ไม่ใช่โคตรกิ้งนะ
พะแนงพะแนง
พะแนงพะแนงมั้ง
อืมอร่อยอันนี้อันนี้แบบต้องมาต้องกินอันเนี้ย
อร่อย เออ
แต่ ไอเนี่ย
แกงส้มอะไรวะ
เออแกงส้มแกงส้มเหมือนกับเขาใส่แค่ เออหน่อไม้แล้วก็ผักกาด เขาเรียกอะไรเนี่ย เรียกอะไร
อืม <laughs> ผ่านไปอันนี้มีอะไรบ้างแก
อันนี้ยังไม่ได้ชิมเดี๋ยว
ต้มยำใช่ไหมเนี่ย
อืมต้มยำแบบ เป็นต้มยำแบบจืดๆแต่แบบ มันก็เปรี้ยวๆจืดๆแต่มันก็กินได้
อ๋อ
ทีเด็ดอันนี้อร่อยมาก
เนี่ยอันนี้อร่อยมาก
ไม่เหมือนกับอาหารเจเลยอ่ะ อืม
The best
the best มาก
และนี่อะไรวะ
อันนี้ให้ผักทอดอร่อยเหมือนกันอันนี้ก็ the best ผักทอดอร่อยมาก
มันคล้ายๆทอดมันเลยวะ
มันไม่ใช่ผักทอดนะแต่มันเป็นเหมือนแบบ แต่อร่อยอ่ะมึงอร่อยมากอยากกินอีก
นี่เหรอ <laughs> นี่เหรอ และเนี่ยของกูอะไรนะแกงจืดเต้าหู้เหรอ
อร่อย แกงจืดฟัก
แกงจืดฟักใส่เต้าหู้เนาะ
เต้าหู้ อืม
แล้วก็และนี่คือสิ่งที่พันทำนี่คือน้ำมันล้นมา แล้วก็มีผักผักนะครับผมไม่ อร่อยอร่อย ทุกคนดูมีใครบางคนไปเอามาเพิ่ม อุ้ยพัน
คือเอามาแบบ overacting มาก
อุ้ย คนอื่นไม่ต้องได้กินกันแล้วอุ้ยร้ายมาก
อร่อยมากไม่เขาเอามาเติมเต็มเลย
อุ้ยจริงเหรอ
คนแบบบางคนเอาแบบ
<laughs> ทุกคนมีคนเอามาเพิ่มส้มตำ น่าจะเป็นตำไทยเนาะ
ใช่
มีถั่วมีเออมีถั่ว อันเนี้ยแต่อันนี้เหมือนทอดมันนะมันคืออะไรวะพันอยากรู้จริงๆนี่
อันนี้นะคะ
คืออะไรวะ
มันเป็นคล้ายๆแป้ง ที่เขาผสมผสมผสม แล้วก็ไม่รู้เขียวๆนี่มันคือผักอ่ะ
จริงเหรอ เออผักแล้ว
ไม่รู้ว่าผักอะไรแต่อร่อยมากอันนี้ the best มากนะใครมา
เออหันหันด้านเขียวๆมาหน่อยดิ
นะ
ไหนอะขอโฟกัสไปหน่อย คืออะไรวะ เออนั่นแหละ
อันนี้ the best มากอร่อยมากก็คือใครมาโรงเจที่นี่ก็คือต้องกินอันนี้นะอร่อยมาก
<laughs> อ่า อืม
อืมอันนี้เขาเพิ่งทำเสร็จๆร้อนๆเลย
กรอบไหม
กรอบๆนิ่มๆข้างในนิ่ม
อืมตะกะ
ๆอร่อยมากกูเอามาด้วยกินกลับบ้าน ถ้าไม่ถุงเนี่ยเอากลับบ้านด้วย
<laughs> เว้ย คนลืมรีวิวน้ำวันนี้มีน้ำอะไรบ้างเนี่ย
เมื่อกี้นี่มีดอกอัญชันมีน้ำอัญชันกับน้ำแก๊กฮวยอืม
น้ำอะไร เจกุเอย อืม
น้ำแก๊กฮวยอร่อยนะ
อ่า แต่ไม่ได้เอาน้ำไปน้ำมันชันมาแต่ลองรีวิวส้มตำว่าตำไทยที่นี่จะอร่อยไหมนะ
ใช่ น้ำกินมะเขือเทศด้วย
ชอบเลยพันมะเขือเทศที่ชอบเลย
ใช่แล้วชอบมะเขือเทศอร่อยอร่อย
<laughs> มะเขือเทศอร่อยอร่อย
อืม
เป็นไงหวานไหมหรือว่าอร่อย
ต้มอร่อย
อร่อยเหรอเผ็ดไหม
แบบ ไม่ถึงกับเผ็ดมากคนแบบเด็กๆกินได้แล้วก็เปรี้ยวเปรี้ยวนำหวานตาม
อ่า
ไม่เหมือนเจ
<laughs> จริงเหรอ
พูดจริงๆ พูดจริงๆ
อร่อยใช่ไหม
เหมือนแบบ ส้มตำธรรมดา
เออ
เป็นตำไทยตำแบบตำไทยธรรมดา
อ่า
มึง the best มาก
โอเค
กูอึ้งกูยังอึ้งอยู่แม่กูทำไม่อร่อยแบบเนี้ย
อุ้ย <laughs> แม่ร้องไห้อยู่
<laughs>
กูฟ้องแม่มึงแน่
ก็มึงต้องเริ่มแล้วแหละต้องเริ่มกินแล้วแหละ
อืม